เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผม วันนี้กับผม คำจังอะไรนะลืมชื่อช่องเมื่อจำนานนะทุกคน ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานครับขอที่แบบที่ช่องคำจังคุงนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลกับ FC แต่ว่า FC เขาไม่อยู่อะครับเอ้ยไม่ดิ ผม ว่า ผมมาสุ่มในเซิร์ฟวีไงครับทุกคนผมก็ขอโทษ FC คนที่จะ ออกคลิปด้วยนะครับผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอยากได้สูตรดีนะครับเดี๋ยวผมขอทักสูตรของผมก่อนแล้วกันนะครับ มาทุกคน เกาวนรอบตัวสุ่ม3รอบนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตัวสุ่ม2รอบเปาะเปาะนะครับไม่รู้จะได้ผลอะไรครับ ที่ได้คือ <coughs> ขอพูดดีๆนะครับ ผลอะไรยังไม่รู้นะครับตอนนี้ ผลดีอยู่นะครับเนี่ย ส่วนนี้เอาไปใช้กันได้ครับที่โลกหนึ่งก็ใช้ได้ใช้ได้ทุกโลกนะครับส่วนนี้ ก็ อยากจะทำให้คลิปยาวนะครับ มาทำให้คลิปยาวกันนะครับ พี่ก่อนทำอะไรดี รีวิวหมัดก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รีวิวดีวะ สุ่มผลแล้วก็รีวิวเลยครับไปรีวิวกัน มาเรื่อง water skill ต่อยของหมัดก้อนนะครับ หมัดก้อนก็ต่อยแบบเวลาเราขยับมันก็จะมีออร่า rainbow นะครับแล้วก็มันจะใหญ่มาซุปนิดหน่อยครับเนี่ยมันใหญ่มากครับตอนที่กำลังต่อยมันจะมีวงวงหนึ่งครับเนี่ยคล้ายๆมาซุป นะครับที่มันเป็นหมัดก้อนไงโอเค พอต่อย4ครั้งแล้วก็ศัตรูกระเด็นหรือไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋อกระเด็นครับกระเด็น โอเคมาดู skill แรกเลยครับ ชื่อว่าโอรา โซริงบีส ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคือผมอ่านไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ แล้วก็ skill X คือ Heaven and Earth นะครับ Heaven กับโลกนะครับ มันจะมี2รูปแบบครับรูปแบบแรกคือการกดแบบไม่ใช่กดค้างครับ แล้วก็เป็นการปาขึ้นออกไปครับคล้ายๆคาราเต้มเนื้อครับ ก็การขึ้นของ skill แรกมันจะไกลหน่อยครับโอเคแล้วอันนี้คือรูปแบบการกดค้างฮะ นะครับมันจะเป็นการแบบเหมือนหมัดซุป V1 ครับแต่มันจะนี่มันจะกว้างแต่ว่ามันจะแบบ มันจะครอบวงเลยครับนะมันซุป V1 มันก็แค่ตรงพื้นนะครับตรงพื้น ตรงพื้นนะครับ โอเคมาดูที่ skill ulti ครับ skill C ก็ใช้350นะครับมา มี2รูปแบบเหมือนกันนะครับคือการพุ่งไปธรรมดาปึ๊ก นะฮะ 4,028 นะครับ เราจะขอติดตามมาตรงนี้ไปครับ ชิบไปคุย โอเคครับมา โอเคเดี๋ยวรออีกรูปแบบนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคอมโบสอน combo เลยครับ ใช้แต่มาสู้ combo ครับนี่ครับกดค้างมันจะมีวิ่งวิ่งอะไรสักอย่างแล้วก็ปึ๊กต่อยมันจะสร้าง damage อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อาจจะเบาหน่อยแต่เวลาต่อยโคตรแรงนะครับ ประมาณนี้ ครับมาเดี๋ยวผมมาสอน combo หมัดซุปเลยนะครับ แล้วแต่นะครับใครถนัดแบบไหนแต่ว่า combo เนี่ยผมว่ามันง่ายสุดแล้วนะ ดู นี่ครับ 11,000 damage นะครับเอาไว้ combo ได้เวลาคุณใช้ skill แทรกเสร็จนะครับ skill cooldown อยู่ก็ใช้ C ไปเลยครับแต่ว่าใช้ skill cooldown ที่2ก็ ไม่ใช้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณ FC คนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผม มีกำลังใจกลับมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับFC คนนั้นแบบ
น้อยอะต้อง
ก็ทำให้ผมทำคลิป
ต้อง
ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ FC คนนี้นะครับ ขี่จะพาออกไปดูนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่าผมเกรงใจเขานะครับเกรงใจนะครับแล้วก็คุย FC คนนี้คนนั้นจริงๆครับขอบคุณครับ ผม ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจจริงนะครับขอครับนะครับ FC คนนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับจะให้เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนะครับคลิปที่ผมขอแค่5ไลค์พอนะครับไม่เอาอะไรมากนะ ก็คลิปที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้ไลค์แต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปต่อครับแค่นี้ครับบาย